ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 แข้งหัวโล้นฟอร์มโดนใจยิ่งใหญ่คับโลกอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 จอห์นโจเชลวีนี่น่าจะเป็นชื่อที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกหลายคนน่าจะคิดออกหากพูดถึงนักเตะหัวโล้นโดยเชลวีนะครับเป็นที่รู้จักของแฟนบอลมาตั้งแต่สมัยเขาเป็นดาวรุ่งกับลิเวอร์พูลแล้วมาปัจจุบันวันนี้แม้อายุเจ้าตัวจะ 29 แล้วนะครับแต่ก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่ปัจจุบันเป็นตัวหลักให้กับนิวคาสเซิลมาหลายปีแน่นอนว่าทีเด็ดของเขานั่นคือการยิงไกลซึ่งซีซั่นนี้นะครับก็ส่องไกลใส่ทีมเก่าอย่างหงแดงมาแล้วก็ต้องมารอดูกันครับว่าสำหรับบทสรุปของซีซั่นนี้ว่าจอห์นโจเชลวีจะยอดเยี่ยมพอให้นิวคาสเซิลในยุคที่มีเจ้าของรวยที่สุดในโลกรอดพ้นจากการลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพได้หรือไม่ อันดับ 9 โซเฟียนอัมราบัต หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเขาแต่บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อของอัมราบัตมาบ้างเพราะว่านักเตะรายนี้เพิ่งมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับสเปอร์ในตลาดล่าสุดแต่บทสรุปน่าเสียดายว่าเขานะครับยังไม่ได้ย้ายมาในพรีเมียร์ลีกนี่คือกองกลางตัวรับของฟิออเรนติน่าที่มีจุดเด่นทั้งการเล่นเกมรับจ่ายบอลและพอยิงไกลได้โดยผลงานล่าสุดของพี่แกนะครับคือการเป็นตัวหลักของทีมชาติพาโมร็อกโกไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแอฟริกันเนชั่นคัพน่าเสียดายที่มาแพ้ในช่วงต่อเวลาให้กับอียิปต์ทีมรองแชมป์ไปอย่างน่าเจ็บปวดโดยอัมราบัตคนนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าในซีซั่นหน้าตัวเขาจะเจ๋งพอได้มีโอกาสย้ายมาโชว์ฝีเท้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อยู่หรือไม่ อันดับที่ 8 โอริโอ โรเมอูเพิ่งเห็นฟอร์มที่ดีของเขามากจากเกมที่พาเซาแธมป์ตันบุกมาแบ่งแต้มกับแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้1-1ซึ่งเรเมอูสามารถชนะเพรสและก็ไล่กวดจนเกมแดนกลางปีศาจแดงแทบไปไม่เป็นซึ่งจุดเด่นหลักของเขานะครับแน่นอนว่านั่นคือเรื่องของเกมรับและความแข็งแกร่งรวมไปถึงความดุดันเป็นกลางรับสไตล์โบราณคอยปัดกวาดแดนกลางทำงาน dirty นี่เป็นตัวหลักและเป็นอีกเหตุผลว่าทำไมเซาแธมป์ตันถึงอยู่รอดบนลีกสูงสุดได้แบบไม่ต้องลุ้นอะไรยากเย็นมาตลอดหลายปีก็เพราะว่ามีผู้ชายคนนี้อยู่ในทีมนี่แหละครับ อันดับที่ 7 ดานิโล เปเรรานี่เป็นกลางรับตัวเยี่ยมของปารีสแซงต์แชร์แมงมีความโดดเด่นในเรื่องของเกมรับความแข็งแกร่งและลูกกลางอากาศเขาเป็นตัวประจำของทีมชาติโปรตุเกสโดยยูโรหนล่าสุดนะครับก็ได้ลงทุกนัดที่ทีมชาติลงแข่งขันผลงานในลีกเอิงซีซั่นนี้ดานิโลลงสนามไป 15 นัดนับว่าทำได้น่าประทับใจตำแหน่งกลางรับผลงาน 4 ประตูกับพาทีมเก็บมาได้ 7 คลีนชีทก็ต้องมารอดูกันครับว่าสิ้นซีซั่นนี้ผลงานของเขาจะดีพอมัดจะให้ปารีสตัดสินใจใช้ออปชั่นซื้อขาดเขาจากปอร์โต้ได้หรือไม่ อันดับที่ 6 เฟอร์นันดินโญ นี่เป็นว่าที่ตำนานกลางรับที่ดีสุดในประวัติศาสตร์ของเรือใบสีฟ้าซึ่งปัจจุบันวันนี้นะครับเริ่มอยู่ในวัยร่วงโรยแล้วแม้จะ 36 ปีแต่ทว่าเฟอร์นันดินโญก็ยังนับเป็นอะไหล่ชั้นดีของทีมจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกสามารถสลับลงมาเล่นแทนโรดี้ได้อย่างไร้รอยต่อไม่ว่าจะสำรองหรือตัวจริงเต็ม 90 นาทีกัปตันเรือใบสีฟ้าคนนี้ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเรื่องเกมรับหรือการเชื่อมเกมรับ อันดับที่ 5 แวงซองอาบูบากา นี่เป็นกองหน้าของอัลนาสริยะในลีกซาอุนะครับแต่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักเขาจากศึกแอฟริกันเนชั่นคัพที่เพิ่งจบไปเพราะว่าอาบูบากาคนนี้โชว์ฟอร์มโคตรเทพเป็นหนึ่งในนักเตะดีสุดในรายการกับผลงาน 8 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวและยังเป็นนักเตะที่สามารถทำประตูได้มากสุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์แบบทัวร์นาเมนต์ของรายการอัฟคอนแต่ทางนี้นะครับเราคาดว่าน่าจะไม่ได้เห็นหัวหอกทีมชาติแคมารูนคนนี้มาโลดแล่นในลีกใหญ่ยุโรปอีกต่อไปแล้วเพราะว่าปัจจุบันเจ้าตัวก็อายุ 30 น่าจะลงเล่นอยู่ตามลีกนู้นลีกนี้เพื่อเก็บหอมรอมริบก่อนจะแขวนสตั๊ดแล้วล่ะครับ อันดับที่ 4 ลูคัส มูรา เจ้าของฉายา Messi หัวโล้นในอดีตเขาเคยเป็นยอดโค้ช wonderkid ที่แทบจะตีคู่มากับเนย์ม่าแม้ที่สุดอาจจะไม่ถึงจุดที่หลายคนในตอนนั้นคาดหวังแต่ปัจจุบันมูราก็ยังเป็นนักเตะที่มีคุณภาพนี่เป็นอีกแนวรุกตัวหลักของสเปอร์ที่พกพามาด้วยความเร็วความคล่องและการเลี้ยงบอลแบบติดๆซึ่งตัวเขาก็เคยเป็นคนสำคัญที่พาสเปอร์ไปถึงรอบชิง UCL มาแล้วที่น่าจับตาสุดคือตลาดล่าสุดนะครับคอนเต้เพิ่งดึงคูลูเคฟสกี้เข้ามาก็ต้องมารอดูกันว่าคุณภาพของมูราจะดีพอรักษาตัวจริงตำแหน่งปีกขวาไก่เดือยทองหรือไม่ อันดับที่ 3 ฟาบินโยเรียกได้ว่าโผนี้มีกลางรับหลายคนมากๆและฟาบินโยคือหนึ่งในคนที่คู่ควรจะติดโผนี้มากและน่าจะเป็นคนแรกๆที่เข้ามาในหัวของใครหลายคนหากคิดถึงนักเตะหัวโล้นที่ฟอร์มดีในตอนนี้คุณภาพของเขาหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าเขาทำได้สุดยอดทั้งการตัดเกมการบัญชาเกมแถมตอนนี้นะครับมีโบนัสในผลงานเพราะว่าเจ้าตัวเป็นนักเตะที่ทำประตูให้ลิเวอร์พูลมากสุดใน 8 นัดแรกของปีปฏิทิน 2022 ด้วยจำนวน 5 ประตูก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ดีทั้งตัวเขาและสโมสรลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามฟาบินโยยังไม่ใช่กลางรับหัวโล้นที่ดีที่สุดในโลกเพราะยังมีอีกคนซึ่งหลายคนพอจะเดากันได้แล้ว อันดับ 2 โรเมลู ลูกากูถ้าจะพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าของค่าตัวเกือบ100 ล้านปอนด์ของเขาตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงกับคุ้มแต่เราก็ต้องยอมรับถึงศักยภาพที่ลูกากูมีไม่ว่าจะเป็นสมรรถภาพร่างกายที่ทั้งสูงแข็งและไวไหนจะมีเรื่องการจบสกอร์ที่ทำได้ทั้งสองเท้าเรียกได้ว่ามีข้อดีทุกอย่างที่กองหน้าคนหนึ่งควรจะมีแม้ว่าฟอร์มอาจจะไม่ถึงขั้นดีแต่เขาคือดาวซัลโวของเชลซีรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ผลงานในสโมสรโลกก็ใช้ได้ซัดมาทั้งรอบรองและรอบชิงก็ยังเป็นอีกคนที่ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งๆแบบมาช่วงใหม่ๆได้อีกเมื่อไหร่กันนะครับ และอันดับที่ 1 เอ็นโกโลกองเต้ นี่ไม่ใช่กลางรับหัวโล้นที่ดีที่สุดแต่นับรวมทุกคนกองเต้คือกลางรับที่ดีสุดในยุคนี้สำหรับเราแบบไม่มีข้อสงสัยผู้ชายคนนี้คว้าทั้ง trophy และรางวัลส่วนตัวมานับไม่ถ้วนเป็นกลางรับในอุดมคติของใครหลายคนทั้งขยันฉลาดเล่นเกมรับเทพแถมยังเล่นเกมรุกได้อีกด้วยและวิธีการเล่นตำแหน่งกลางรับของเขานะครับช่างห่างไกลคำว่าปิดทองหลังพระเพราะว่าพ่อกองเต้เด่นเหลือเกินอยู่ทุกที่ในสนามทั้งคอยไล่กวดและคอยเชื่อมเกมซึ่งก็ไม่แปลกใจแหละครับที่มักถูกพูดถึงว่ากองเต้ is everywhere เหมาะสมกับการเป็นอันดับหนึ่งในโผนี้อย่างแท้จริงเลยล่ะครับและนี่คือขอบสนามTOP10 หากดูแลชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ